สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและก็ทางช่องเขมรวันนี้ทุกท่านนะครับ บรรยากาศอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันจันทร์ตอนเช้าขณะนี้ก็เป็นเวลา 6 นาฬิกานะครับ ผมก็ถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้ว นะฮะ ก็เผอิญจริงๆว่าจะทำคลิปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะก็ปรากฏว่ามันเพลียๆก็เลยไม่ได้ทำก็เลยว่าเอ้า ก็มาทำตอนเช้าเอาเลยดีกว่า สำหรับวันนี้ที่จะมาคุยนะครับมันก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการที่นะครับนายฮุนเซนเนี่ย ถอยสั่งถอยทัพนะครับคือถอยกองกำลังของตัวเองในบางพื้นที่ ออกไปเนี่ยโดยเมื่อวานเนี่ยป๋าเนี่ยไลฟ์สดเนี่ยแล้วป๋าก็บอกว่า คนที่กุมชะตาชีวิตตระกูลฮุนเนี่ยมันคือกองทัพเราเนี่ยนะครับ โดยมีผู้บัญชาการทหารบกร่วมกับแม่ทัพนายกองแม่ทัพภาคที่2ผู้บัญชาการกองกำลัง สุรนารีรวมถึงผบ.เหล่าทัพต่างๆนะครับ มันเป็นการร่วมกันประสานกันพูดคุยกัน นะครับแล้วก็ทหารเนี่ยเขาจะง่ายมากเลยนะครับเวลาท่านเขาก็ทิศทางเดียวกันเลยนะครับเข้าไปกันพี่กันน้องนะครับ มันก็เลยทำให้มีเอกภาพในการบูรณาการจัดกำลังต่างๆรวมถึง วิธีคิดวิธีปฏิบัติจริงไหมฮะ มันมาทางเดียวกันแต่ทีนี้เนี่ยหัวใจสำคัญของเขมรเนี่ยก็คือธุรกิจสีเทาและธุรกิจสีดำทหารเราเนี่ยนะครับมีข้อมูลเต็มกระเป๋าไปหมด ไม่แพ้นักการเมืองนะ นักการเมืองก็มีข้อมูลเต็มกระเป๋าไปหมดแต่ว่าไอ้กระเป๋าข้างหนึ่งผลประโยชน์ของตัวเอง นะครับอีกกระเป๋าข้างหนึ่งก็เป็นผลประโยชน์ส่วนตัวผมไม่อยากจะบอกว่าเป็นครอบครัวหรือธุรกิจครอบครัวอะไรเงี้ยนะ มันจะดูเหมือนกับว่าไม่ให้ความยุติธรรมเขานะครับฉะนั้นผมมองว่านักการเมืองรู้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างประเทศไทยเนี่ยหรือประเทศที่เป็นเสรีประชาธิปไตยเนี่ยเขาจะนะครับเอาการเมืองนำหน้าการทหาร แต่ว่าเผอิญประเทศเราเนี่ยมันมีปัญหาคือนักการเมืองเนี่ยในอดีตเนี่ยนะนักการเมืองเราทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงจนกระทั่งมันมีการพัฒนานำมาสู่การทุจริตเชิงนโยบายแล้วตอนนี้ก็ยังขยันทุจริตกันอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งกองทัพเนี่ยนะครับมันก็คงจะทนไม่ไหวนะครับก็เลยออกมาบีบ ในอดีตนะฮะแต่ปัจจุบันนี้ถามว่ามันก็เหมือนเดิมไหมก็อีหลอบเดิมอะไรมันก็คงจะพ้นตรงนี้ไปไม่ได้ แต่เราดีที่เรามีนายทหารเรามีกองทัพที่เห็นแก่ประโยชน์ของชาติบ้านเมืองมากกว่านักการเมือง นะครับก็เลยออกมาปฏิบัติภารกิจตรงนี้กองทัพก็รู้ครับว่าปอยเปตเนี่ย มันเป็นเรื่องของการพนัน ไอ้นักพนันที่ข้ามไปข้ามมาตรงนั้นมันไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกครับมันสำคัญตรงที่ว่าผลประโยชน์ของ นักการเมืองที่จะต้องได้รับนะครับในแต่ละวีคแต่ละเดือนเนี่ยนะฮะมันมหาศาล ถ้าเกิดสมมติถูกปิดไปแล้วเนี่ยอนาคตต่อไปคือตัดไฟ คุณอนุทินชาญวีรกูลตอนนี้ก็ขยันเดินสายและที่สำคัญมีการพูดคุยกับคุณอนุทินนะครับในฐานะรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นคนกดปุ่มตัดสวิตช์นะตัดไฟนะครับซึ่งคุณอนุทินเคยทำมาแล้วกับที่พม่านะครับดังนั้นเนี่ย มันก็เป็นช่วงจังหวะเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวพอดีว่าพรรคภูมิใจไทยอาจจะโดนเขี่ยออกจากมหาดไทยดังนั้นการกดปุ่มสุดท้ายเนี่ยเป็นการกดปุ่มทำลายล้างนักการเมืองสายสีเทา นะครับจากนั้นก็มาดูไอ้ตรงสีหนุวิวเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ไอ้ตรงนี้ธุรกิจสีดำธุรกิจสีเทาเต็มไปหมดคือเมืองเขมรเป็นเมืองที่ เขาเรียกว่ามีการก่ออาชญากรรม มากที่สุด ในภูมิภาคเอเชีย ซึ่งในหลาย ๆ ประเทศที่เป็นสมาชิกอาเซียนเนี่ยเขาก็ไม่สบายใจ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ทีนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่กองทัพได้เดินหน้าบวกด้วยการปิดด่านเตรียมตัดไฟ แล้วก็เตรียมที่จะงดส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตรวมถึงการที่จะไม่ส่งน้ำมันเข้าไปในเขมรเนี่ยนะครับไอ้ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ส่วนสำคัญเลยที่ทำให้นายฮุนเซนตัดสินใจได้รวดเร็วขึ้นเลย จีนครับ จีนครับ จีนเทเขมร จีนไม่เอาเขมรในช่วงเวลานี้ นะครับแหล่งข่าวรายงานมาว่าหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ได้มีการพูดคุยกับทางสีจิ้นผิงเป็นเวลา1ชั่วโมง30 นาที ได้มีการพูดคุยหลักๆ ก็เป็นเรื่องของภาษี ซึ่งนะครับสหรัฐก็เตรียมที่จะนะครับลดภาษีให้กับจีนอย่างเป็นทางการ และที่สำคัญประธานาธิบดี โดนัลด์ทรัมป์หรือพ่อใหญ่ทรัมป์ของเราเนี่ยเขาจะเดินทางมาจีนพร้อมกับภริยานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะผมมีแหล่งข่าวเขาเล่าให้ฟังว่านะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้พูดถึงกรณีของเขมร นะครับว่าเขมรพยายามทำตัวเป็นอันธพาลอยู่ตลอดเวลาและสหรัฐอเมริกาไม่สบายใจกับสิ่งที่เขมรทำซึ่งอาจจะสะท้อนให้เห็นว่าประเทศจีนมีส่วนร่วม กับเขมรเพื่อมาทำลายความสงบในภูมิภาคนี้นะครับซึ่งทางการจีนเองโดยประธานาธิบดีสีเนี่ยก็บอกว่าจีนได้ให้ความสำคัญกับความสงบในภูมิภาคนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งไทยกัมพูชาไทยเขมร นะครับและจีนเองก็ได้มีการส่งสัญญาณนะครับว่าให้มีการเจรจากันมากกว่าการใช้กำลัง ซึ่งเรื่องนี้จีนเขาก็ฉลาดที่จะตอบนะครับในทางการทูตเขาก็บอกว่าจีนไม่ประสงค์ที่จะเข้าไปไกล่เกลี่ยแต่ว่ามีความห่วงใยในเบื้องต้นหากเกิดปัญหาที่มันลุกลามบานปลายมากไปกว่านี้ จีนอาจจะขอเสนอให้มีการประชุมนะครับในระดับนานาชาติอะไรประมาณนี้คือเขาฉลาดตอบจีนนะแต่สุดท้ายหลังจากที่มีการวางสายไปไม่เพียงไม่กี่ชั่วโมง นะครับเพียงไม่กี่ชั่วโมงคือวันเสาร์เนี่ยเขาคุยกันระหว่างทรัมป์แล้วก็สีจิ้นผิง แล้วพอมาวันอาทิตย์ช่วงบ่ายเขาก็ ฮุนเซนก็มีการถอนกำลัง มีหลายคนก็คิดเหมือนผมครับมีหลายคนคิดเหมือนผมว่าการถอนกำลังของนายฮุนเซนนั่นคือละครฉากหนึ่ง มันอาจจะทำอะไรที่แปลกกว่านี้ ซึ่งตอนหลังก็มีการยืนยันจากแหล่งข่าวว่ามันถอนจริงแล้วมันก็ไม่กล้าที่จะ เล่นละครตบตา เพราะว่าเกมนี้ จีนคุม เกมนี้จีนคุมครับจีนไม่เอาด้วยกับเขมรนะฮะก็สังเกตได้จากการที่ จีนไม่ส่งเรือคอเรตนะฮะ เรือคอเรต5หรือเรือคอเรต05 2ลำให้กับเขมรซึ่ง เราก็สงสัยว่าจีนเนี่ยทำไมมาฝึกร่วมกับกองทัพเรือเขมรใช่ไหมครับว่าเอ๊ะจีนมันเอาเรือมาส่งหรือเปล่าก็ถือโอกาสฝึกร่วมคือใช้การฝึกร่วมบังหน้า ซึ่งแหล่งข่าวเขาบอกว่าไม่ใช่ นะครับไม่ใช่แล้วจีนเนี่ยเขา เรียกว่าไม่ส่งเสริมให้ทะเลาะกับไทยเนื่องจากว่า อเมริกาเขาได้คุยกับประธานาธิบดีแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะครับก็คงจะมีเรื่องเกี่ยวกับ ไทยกับเขมรนี่แหละครับก็คงจะมีตรงนี้จีนก็เกิดความไม่สบายใจผมใช้คำว่าความไม่สบายใจนะเพราะไม่มีใครเขาหยุดฮุนเซนได้นะครับ ไม่มีใครหยุดฮุนเซนได้ นะครับยกเว้นกองทัพเรากับจีน ถามว่ากองทัพเรากับจีนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไหมมีนะครับ เรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อจีนนะระหว่างผู้นำกองทัพเราเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยเขาก็จะสนิทกับจีนนะครับแล้วก็สนิทกับทางผู้นำทางทหารเขมร นะผมย้ำนะตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุดนะครับนั่นนะก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแต่ว่า เรื่องนี้เนี่ยมันต้องทำแบบองคาพยพ หมายถึงว่านะครับหลายๆเศร้าเนี่ยต้องมาคุยกัน ซึ่งนายฮุนเซนตอนนี้ก็ถูกกดดันและที่สำคัญตอนนี้ถูกจีนเทไปแล้ว ดังนั้นความฝันเครื่องบิน J8 หรือเครื่องบิน J10 ที่เขมรจะได้รับเร็วๆนี้เนี่ยก็คงจะน่าจะถูกขยายเวลาออกไป แล้วเรือคอเรตนะครับเรือคอเรต05นะครับที่จีนหมายมั่นปั้นมือว่าจะยกให้เขมรเป็นเรือบริจาคไม่ได้ซื้อนะฮะ ทุกอย่างเป็นการบริจาคเนื่องจากว่าเขมรเนี่ยนะครับยอมสละ พื้นที่บางส่วนของตัวเองให้เข้าสู่โครงการ CLV และโครงการบ้านี่เนี่ยก็ส่งผลให้กับชาวเขมรไปเรียบร้อยแล้วนะครับยังไม่ทันเริ่มคนเขมรก็ซวยไปแล้วนะไม่มีถิ่นที่อยู่นะครับ คือ ฮุนเซนนี่ร้ายมากผมบอกได้เลยนะฮุนเซนร้ายมาก แผนเขาเหนือชั้นครับแต่เขาไม่พ้นสายตาพวกเรานะครับว่าเรารู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่จริงไหมครับฉะนั้นนายฮุนเซนฉลาดคนไทยก็ไม่โง่นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มายืนยันนะครับว่า จีนเทเขมรความฝันที่จะได้เรือคอร์เวต2ลำยาวแล้วครับความฝันที่เขมรจะได้เครื่องบิน J14 คงยากแล้ว J8 ยังยากเลยนะฮะเราจะหวังไป J14 ก็จับตาดูนะครับจับตาดูเร็วๆนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะเดินทางมาเยือนประเทศจีน ก็อาจจะมีการคุยถึงเรื่องความสงบในภูมิภาคนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดต้องการสนับสนุนก็ตามที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้ขอบคุณทุกการรับชมคลิปขอบคุณทุกการสนับสนุนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ